มาบอกดวงชาววันพฤหัสบดีค่ะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม เป็นการบอกดวงโดยภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว จะมีอะไรเกิดขึ้นตลอด เจ็ด วันนี้ สำหรับชาววันพฤหัสบดี เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ เราจะรู้ล่วงหน้า แล้วก็ได้เตรียมพร้อม เตรียมตัวเตรียมใจสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตามหน้าไพ่ชาววันพฤหัส มีแต่สิ่งดีๆค่ะ ต้นสัปดาห์คุณก็ได้ไพ่พระองค์สังฆราชเลยนะคะ นี่คือไพ่ที่ความดีคุ้มครองดวงชะตาค่ะ หรือว่ามีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือว่าการที่คุณเป็นคนดีจิตใจดีทำให้ชีวิตมั่นคงแล้วก็มีความสุขค่ะ การงานก็มีความมั่นคง มีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย เป็นช่วงชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ด้วยมิตรภาพ ไมตรี ความรัก ต้นสัปดาห์นะคะ เดวิลก็หมายถึงช่วงที่คุณต้องการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่ะต้องทำให้ได้ ตั้งใจไว้แล้ว ไม่ยอมเปลี่ยนใจอย่างนี้นะคะ มาถึงกลางสัปดาห์จะเด่นเรื่องการงานค่ะ ชาววันพฤหัส การงานของคุณประสบความสำเร็จ จากการที่คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ กล้าตัดสินใจ กล้าทำ กล้าทำในสิ่งที่ถูกถูกต้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ปลายสัปดาห์ ผลตอบแทน เป็นกำไร เป็นรางวัล เป็นเงินก้อนค่ะ มาพร้อมกับความโชคดี ด้านความรัก หรือว่าสิ่งที่คุณได้ตอบแทนไม่ว่าจะเป็นการเงิน โชคลาภ หรือว่าความรัก เป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจ เป็นเจ็ดวันที่คนวันพฤหัสบดีมีความสุขสมหวัง ด้านการงาน การเงิน และก็ความรักค่ะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจเหมือนเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาใหม่ที่กดติดตามเพิ่มให้แม่หมอนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ